สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะทุกคน
ได้กินสักทีไหมไอติม
เราจะมาดังไฟนะคะ ดูคนดังเขาดังไฟนะคะ ล่าสุด
หนาค่าดำเลย
เป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคน
ไม่ได้ เนาะ บ้านอะไรนี่สามเจ็ดร่างคุณว่านี่สามเจ็ด
อ๋ออ๋อนี่นี่โอ้เอาไม่ไม่เลยหามาเอาไม่เอาไม่
มาซีซีเลย
ล่าสุดก่อไฟไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ ยังไม่ได้กินอีก ดูต่อ ต่อไปหามาเมื่อคืนนะคะ ดู มีแต่ตัวบึ้มๆเลย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้มันยังมีแม่มันอยู่หึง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 อยู่เลย ต้องเอามาเผา เอาไหมแล้วไหมแล้ว
ในเรื่องตัวมันคือว่า ตัดเทียนเลย
ยก เม็ดสกัดเดิมเลยหุ้มใจเรื่องรอไอ้รอเดิม
ก็นารู้อยู่เราดูดู
เดิม นี่เดิมนี่นะ ตุ้ยตรงนี้นี่นะ
ตอนนี้ก็ยังก่อยังไม่ได้กิน <laughs> จะได้กินไหมนี่ บอกว่าไปเอากระดาษมา สิ้นเรื่อง
อืมไม่ติดแล้ว
หมดฝาขวดไปกี่ขวดแล้วไม่รู้นี่สองสามขวดแล้วมั้ง
ติดแต่ด้วยนี่แหละ
<laughs> ไม่ใช่หรอก ตอนนี้เซนิกกำลังไปเอา ไอ้นั้นอยู่นะ วัตถุก่อไวไฟ
แค่นั้นแหละ
วันเปียกเนาะ ใช่ไหม เตามันเปียก
นี่จะพอตรงนี้นี่นะ ตั้งไฟก็บติด
<laughs> คนไม่ดังอย่างนี้เลย คนไม่ดังดังไฟก็บ่ติด
เอ้า
เอ้ยกับมีบ้านไปอ้างอยู่
อามัน
ฮะ
น้องอ้างอามา
มัน
เอออ่ามาโฮปงานเยอะ งานเยอะโฮไป
ก็ปลื้มเช่นำนอง
มุกดี
คนดัง
อุ้ย
อามันเหมือนกันจ้ะ มันยังไม่ตาย
ฮัลโหลอากิทากูนากูนางนี่กินยั่วทมมาโบเดี๋ยวจัดมาเขื่อน ไอ้กินยั่ว บาทเนี่ยตีอ่ะมวยตีบาท
นี่ อันนี้แหละติดแน่นอน
เฮ้ย
เออเตะใครกีตาตาทมนี้
ประวัติเขมร
เดี๋ยวมันใหญ่เราจะบ้านหน้าหน้าเนี่ย เราได้ใหญ่กับกูนะเดี๋ยวเราอาทมบ่เรา เดี๋ยวจัดนาเครื่องบาทออกนี่เรีย
หนึ่งอี
ออกนี่จอ ออกนี่จอพี่นี่จอ
เตลุเชเตลุอี
ใจแต่นาทมมันมือเต่า
ไม่แล้วนะคะทุกคน
บ่กูนาเดี๋ยวจัดนารามันในเต็บเบาะเลยเบียยัง
อืมโอ
กูนาไป้เดิมน่ะยัง
หอยตะลุมเลยอ่ะ
บาท
ดูดูดูใส่อันนี้ไป
ไม่เดิมเลย
ใส่ขยุง
เดี๋ยว บาทลูกให้กูจะได้จดเลย บาทเอาลำพูไอ้บาทอันนี้ต้อง
ตอนนี้เซียเนกก็ ลงมือย่างแล้วนะคะทุกคน เหมือนไก่ย่างวิเชียรเลยนะคะ งานนี้หอยตะลุมนะคะ ก็เสียงเราอาจจะแปลกๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นร้อนในเจ็บปากมากเลย อันนี้ก็ ไม่ไม่อีกข้างแล้วนะคะ เหลืออีกข้างเนาะ ก็เลยเอาใบตองมารองนะคะ เพราะว่ากลัวไอ้ที่ว่ามันไม่มีที่คลุมอะทุกคน มันจะตกมานะคะ ก็เลยเอาใบตองรองเนาะ แล้วก็อีกอย่างกลิ่นหอมด้วยนะคะทุกคน ก็อันนี้เริ่มไหม้แล้วนะ เราย่างสองเตานะคะทุกคนที่เซนิกไปหามาเมื่อคืนนะคะ ก็อ่าได้เยอะอยู่นะคะ ทุกคนก็เลยมาย่างกินเนาะ มันย่างมันได้กลิ่นหอมนะคะทุกคนมันแบบ มันมีอรรถรสแบบความหอมของมันนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้พ่อก็นั่งรอกินข้าวอยู่นะคะ แล้วก็มาย่างที่คอกวัวนะคะ งานนี้ แซ่บมากจ้า ไหม้แล้ว
จอนท้ายแต่เนี่ยมัน โอย
ไหม้แล้วนะคะอันนี้ดู มันไหม้อีกข้างหนึ่งนะก็เลยอีกข้างหนึ่งก็เลยเอาใบตองมารอง มาดูกันเลย
คนนี้เลย
อืม หอมมาก อืม <laughs> ช้อน อืม หอมเยอะ ไอ้อะงั้นอ่ะ
โอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คล้อยแล้ว คล้อยแล้ว
คือคอยตาบอดมือเสียเตอเมียนนี่เตอเนาะ เดี๋ยววิเชลื่น